เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กับช่อง This Man CH นะครับวันนี้ก็ผมก็จะอยู่กับเกม Combat Warrior นะครับก็ถ้าถามว่าทำไมผมถึงมาอยู่ในรหัสของชายคนนี้นะครับเขาเคยเป็นบ้านะครับหยอกหยอกหยอกก็ผมก็จะมา
เขาที่แมนใช้โปรแฮกรหัส
รีวิวเดี๋ยวนะ ผมจะมารีวิวนะครับรีวิวดาบทั้งหมดในเกมนี้นะครับไม่เชิงดิเขาเรียกว่านะรีวิวของทั้งหมดที่แบ็กมีนะครับก็ยังไม่เชิงว่าคมนะครับ ของที่มันหนัก ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันแรกเนาะก็คือดาบอันนี้ใช่ไหมกันอันนี้อันแรกอันนี้คือดาบฟันรัวหรือฟันอะไรวะ ลืมวะ
นี่เป็นดาบอันนี้เป็นดาบฟันเร็วอ่ะไม่ใช่ดาบทีวีไม่ได้ดาบหนัก
อ๋อไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวดาบแล้วก็
จะเป็นดาบอันนี้เป็นดาบหนัก
ผมจะรีวิวทั้งดาบแล้วก็รีวิวทั้งคำสั่งนะครับที่ใช้ได้กับเกมนี้อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวดาบแรก ผมว่าผมจะไม่รีวิวดาบแรกนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปอ่ะดาบแรกนะครับก็จะเป็น long sword นะก็ถ้าเล่นเป็นอ่ะมันถ้าแบบถ้าสมมตินะถ้าเป็นแบ็คนะ ถ้าแบ็คมาเล่นดาบพวกเนี้ยยังไงเขาก็ฆ่าคนได้เพราะว่าเขาเก่งมากคือมันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะแต่บางทีมันก็ถ้าสมมติเรามาเล่น Dragon Slayer อย่างเงี้ยมัน damage 54ทุกคนอันเนี้ยมันจะออกแนวแบบว่าแบบ pay to win มากกว่าไม่ดิมันจะออกแนวว่าแบบคนนี้เก่งมากๆนะเพราะว่ามา damage มันเยอะไงอ่ะ shovel ขอไม่รีวิวนะผมจะมารีวิวตั้งแต่อัน war axe แล้วกันไม่ก็อ่ะ spear ดีกว่ารีวิวตั้งแต่ spear กันอ่ะ ก็ผมจะไม่รีวิวพวกนี้นะพวกนี้ก็อันนี้ของใหม่แล้วทุกคนdamage 34 damage 31ก็ลองไปใช้ดูนะเดี๋ยวผมจะมารีวิว spear นะเดี๋ยวผมขอใส่ skin ก่อน โอเคมา อ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิว spear นะข้อดีของ spear นะ
แบ็คใช้โปรครับแบ็คใช้โปร
มันสามารถแทงคนได้นะแบ็คไปตายก่อนไหมมันแขนมันขาดหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวรีวิวกับโคลาอะไรทุกคน
มันเข้าเดิมพันแบบ
อัน spear มันสามารถทิ่มหัวได้ทุกคนเวลาตายมันสามารถทิ่มหัวได้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ
เข้าเดิมพันแบบ
อย่าไอ้ก้าอย่าโยนอ่ะผมจะลองทิ่มหัวแบ็คนะทุกคนผมจะเล็งที่หัวแบ็คนะ เอาเฮ้ยผมจะเล็ง ทำไมมัน อ่ะปุ๊บ ผมจะเล็งที่หัวแบ็ค เนี่ยทุกคนเห็นไหมเราได้แขนเข้ามาด้วยเห็นไหมทุกคนมันจะจิ้มแขนจิ้มอะไรได้อ่ะผมจะลองจิ้มแขนโคล่า มันจิ้มไม่โดนปะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมผมได้แขนออกมาแล้วเอาหัวไหม หัวไม่ทันเนาะทุกคนมันก็จะดีประมาณนี้ทุกคนมาข้อดีของมันอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้คำสั่งดีกว่าคำสั่งทับ explorer นะครับก็คือ explorer ผมแจกข้างหน้านะ explorer ตามด้วยชื่อโค้ดนะครับสมมติผมอยากระเบิดผมนะก็คือตัวนี้เขียนว่ามีนะครับแล้วก็ตามด้วยเลขที่เราจะอยากระเบิดนะครับขึ้นเช่น200นะครับแล้วก็ตามด้วยระยะนะเช่น2,000นะครับแบ็กก็จะตายด้วยเอาแบ็กไม่ตาย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็สามารถระเบิดตัวเองได้นะแล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับทับ roundtime นะครับทับ roundtime นะครับตามด้วยเลขที่เราอยากให้นะสมมติผมอยากให้สัก 2,000 นะ 2,000 ก็
แบ็คใช้โปรครับแบ็คใช้โปร
33 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวของต่อไปเลยเนาะบอกเลยคลิปนี้ยาวๆนะเพราะว่ารีวิวของนะทุกคน รีวิวดาบไม่ใช่รีวิวของ อ่ะก็จะเป็น fire axe นะมันต่อไปก็จะเป็นขวานนะครับอ่ะ จะเป็นขวานนะ แล้วก็อีกคำสั่งนะครับคำสั่ง
ชอบดอก
TP นะครับ TP air to me นะก็จะเป็นการประมาณนี้ทุกคนคำสั่ง TP นะทุกคน ชึบเนี่ย เราจะมารีวิวมันก็ใช้ดีนะคนมันก็แบบใช้ดีนะครับอ่ะแล้วก็เราจะมาสอนกดก่อนมานี่อยู่อยู่นิ่ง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  เล่นเกมนี้นะครับ วิธีปุ่มเล่นเกมนี้ก็จะมี W W S S D นะครับแล้วก็ตัว Q เป็นการกระทืบนะเวลาเขาตายนะ สมมุตินะครับ สมมุติผมจะกระทืบอันนี้นะครับสมมติผมจะกระทืบนะก็คือกดตัว Q นะครับ การกระทืบ ถ้าสมมติผมอยากอุ้มนะครับ เป็นตัว X นะครับ ถ้าสมมติผมอยากอุ้ม ก็จะกดตัว X นะครับ ตัว X ชึบก็เป็นการอุ้มแต่มี delay นิดหน่อย
แล้วค่าสุดเอฟเฟกต์อะพี่ถ้าค่า
ถ้าค่าสุด epic นะครับ ก็จะต้องกดตัว T นะครับ มันก็จะเป็นการง้างปั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมา reset ตัวเองโอเค เพื่อจะไปเอาดาบอันใหม่นะครับ
โอ้โหโคตร
<laughs> เอารีวิวดาบใหม่นะคน
มีหลาย
ต่อไปก็จะเป็น war axe นะครับ ก็คือขวานนี่มันใหญ่ๆ เบิ่มๆคือลือนะ <laughs> ระวังระเบิด ระวังระเบิด โอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิว ขวานอันนี้ผมใช้ใน ID หลักผมนะ เออ อันเนี้ย ID ของผมอะ ไอ้ทุกคนมันระยะกว้างนะอันเนี้ย เดี๋ยวผมมันฟันกับหลังได้ทุกคนมันฟันกับหลังได้ เฮ้ยมันฟันกับหลังได้นะ ถ้าแบบเป็นท่า slash อะทุกคนแม้มันฟันกับหลังได้ เดี๋ยวเรามาฆ่าแบบสุด epic ก่อนจุบ ไอการมานี่มารีวิวมานี่ เราสามารถฟันกับหลังได้นะลงมา
ไม่รู้
ลงมาลงมา เราสามารถฟันกับหลังได้นะทุกคนเราสามารถฟันกับหลังได้เห็นไหมมันจะมีแรงฟันกับหลังให้อยู่อันเห็นไหมทุกคนมันมีแรงแบบฟันกับหลังและทุกคนมาฟันกับหลังได้นะทุกคนเออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็
ถ้าทำไมต้องหา
ขวานอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรา reset กันเลยเนาะ ไปรีวิวอันต่อไป บางคนอาจจะสงสัยว่าผมคุยกับใครอยู่นะครับ เพราะว่าเสียงของคนที่ผมคุยด้วยเนี่ยมันเบานะทุกคนเออ ในโปรแกรมอัดผมปรับไม่ได้เนาะปรับแล้ว
ไม่ต้องบอกพี่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกความลับไว้
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นดาบที่ดีนะทุกคน
ไป
อันนี้แบบดีเลยแหละ เพราะว่า มันดูมันดีอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะมันดียังไง แล้ว guys ดาบนี้มันดีนะเพราะว่ามันฟันเร็วนะ ก็ไม่เชิงเรียกว่าเร็วมันฟันแบบมันฟันดีอ่ะแบบเราจุกหลบอย่างเงี้ย อ่ะตีสามที่ตายด้วยคนดาบนี้ ไม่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 ผมมีวิธีฆ่าสุด epic กว่านี้ทุกคน เราให้เขากดตัว R นะครับแล้วเรามาใกล้ๆกับดักนะทุกคน เอา <laughs> เออ มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ผมโง่ตายก่อนนะครับ ผมเผลอเหยียบนะอ่ะเอาลืมเลย เราต้องไปเอาอาวุธอันใหม่นะทุกคน เออ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะเอามันตายยังไงเนี่ยมึงไอ้ฆ่าเรา อันนี้เป็น
อ๋อแบ็คลบพี่แบ็คลบ
flame ไบเซอร์เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นขวาน อันนี้ผมรู้สึกว่ารูปร่างมันไม่น่าใช้ ยังไงไม่รู้นะคนเออ ลอง TP ออกโอเค โอเคมา เรามาลองนะว่ากี่ฮิตตายนะทุกคน หนึ่งครั้งนะครับ สองครั้งนะครับ สามครั้งตายเหมือนกันนะครับ เออก็อันนี้ก็ใช้ง่ายทุกคน cooldown ก็นานนะแต่มันก็คุ้มนะทุกคน เออ คุ้มอยู่ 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 เดี๋ยวผมเอาไปทรมานเดี๋ยวไอ้แต่ไอ้แบ็คมันอุ้มยังไงนะแบบว่าโยนทิ้งอ่ะมันโยนทิ้งยังไงนะลืมอันนี้ไม่รู้เวลาจะโยนมันโยนยังไงนะ อันนี้เวลาโยนมันโยนยังไงนะกดตัวอะไร
พีหรือเปล่าพีกดเอค้างเหรอ
เออว่ะ
ค้างหรือเปล่า
ไม่ใช่เออใช่ทุกใช่นะทุกคนกด X ค้างนะเป็นการแบบกดแช่เพื่ออุ้มนะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ นิ่งๆ <laughs> แล้วมึงนะทุกคนผมมีวิธี ที่ง่ายกว่านี้นะ
โพชั่น
นั่นแหละ
นะมาตายด้วยกันเถอะพี่มาตายด้วยกัน
อย่า ออกไป
ใจ
เอาไม่ได้อะ
เรามาตายด้วยกัน
มาเถอะมาช่างมันเถอะเฮ้ย อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอยา เออกด X ค้างอยาเดี๋ยวผมจะลองให้แบ็กกด X ค้างนะครับลองกด X ค้าง ปุ๊บก็จะเป็นการกดอุ้มอย่างนี้นะก็ประมาณนี้ครับทรมานคนด้วยการแบบว่า กดแบบกด X ค้างที่สูงแล้วคนมันจะเป็นการแบบโยนลงไปข้างล่างนะอ่ะ แล้วเรามารีวิวอาวุธอันใหม่ด้วยกันก็คืออันนี้นะเป็นรูปตุ้มนะทุกคนเป็นรูปตุ้มนะครับ
พี่แบ็ค ตอนหยุดแบ็คกระทืบยังไงอ่ะ ตอนหยุดแบ็คกระทืบยังไงอ่ะ
กระทืบตัว Q
อ๋อคือตอนหยุดคือตอนป้องกันก็ใช้ตัวคิวได้ด้วยเหรอ
ใช่ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้เลยแล้วกันเนาะ เอากัดมือตายได้ไง กดผิดขอโทษ
เนี่ยแหละหน้าผม
โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้นะเดี๋ยวเรารออ่ะโอเคเรามารีวิวกับคนเลือดเต็มเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะระยะก็ไม่ได้กว้างมากทุกคนระยะก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ตีสามติดตายเหมือนเดิมนะครับโอเคเรามาทรมานเขาด้วยการโยนไปตรง เฮ้ยไม่โดนเอาดิอันนี้เป็นเอามันหนี นี่ไงล่ะล่วงอะเอามาเป็นทรมานไป อุ้ยเอา
โดนอะโดนระเบิด
ระเบิดเรียบร้อยนะมันจะเป็นการทรมานต่อไปก็จะเป็น อาวุธอันนี้ Battle Axe นะครับก็โดยรวมคือเท่นะเท่นะคนเท่อยู่นะเอาไปเล่น โอเค มาลงมาเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตีกี่หินนะครับถึงจะตายนะทุกคนอันนี้เราเลือด อะไรละปุ๊บก็ระยะกว้างนะทุกคนอันนี้ระยะกว้างนะทุกคน โว้ โว้ โอเคก็ตีสามพิษตายเหมือนเดิมนะครับก็เราสามารถเอาไปทรมานตรงไฟได้นะครับประมาณนี้นะคนเราสามารถแบบปาไฟไปแล้วก็โยนไปปุ๊บ
แม่นจัง
ทุกคนเห็นไหมมันจะโดนไฟคอกตายนะครับอะไรประมาณนี้นะคน
เขาเป็นหมูย่างอะครับเขาเป็นหมูย่าง
มันจะโดนไฟคอกตายนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองอันอาวุธต่อไปแล้วเนาะโอเคอาวุธต่อไปก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแบบมันแบบดาบแบบบึกบึ้มมาคือ ดาบมันดีนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองกับโครานะครับ เอาเฮ้ย <laughs> เราสามารถฆ่าคนที่อยู่ข้างหลังได้นะครับเราสามารถฆ่าคนที่แบบอยู่ข้างหลังได้อุ้มดิอุ้มมันอุ้มมันดิ อุ้มมันไม่ใช่ซอสมัน ไปอุ้มมัน อุ้มมันแบ็คอุ้มมันแบ็คอุ้มมันอุ้มมันอุ้มมันเร็วๆอุ้มมันอุ้มมันอุ้มมัน อุ้มมันแบ็คอุ้มมัน ไม่ใช่อันแรกอันนี้ไม่ใช่อันแรก อันนี้ไม่ใช่อันแรกนะ ใช่หรอมันไม่ใช่อันแรกนะ อันนี้ไม่ใช่อันแรก มันดาบอันนี้นะเป็นดาบอันนี้นะครับชื่อว่าเกรซซอนนะครับ20,000 บาทนะฮะเดี๋ยวอันนี้เป็นคานาบูนี่เป็นกระบองนะเดี๋ยวเราก็รีวิวไปแล้วนะเดี๋ยวเรามารีวิว กระบอง นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะว่าตีกี่ตายเอาสอง ไม่เอาฟันกันทำไมวะ <laughs> เอาล่วงไอ้กัดอุ้มมันไอ้กัดอุ้มมันอุ้มมันอุ้มมัน เราสามารถตีคนอื่น กูบอกให้อุ้ม
กดจีอ่ะผมกดจีแล้วอ่ะกดมันต้องกดไออ่ะผมลืม
กูบอกให้อุ้ม กูบอกให้ ไม่ใช่จีกดตัวเองไอ้นี่แม่งลืม
อ๋อผมลืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองให้
ที่ผมเล่น
กัดอุ้มมากัดมาอุ้มมันอุ้มมาเลยอุ้มเรากด X อุ้มเราสามารถตีคนจากข้างหลังได้นะคนไม่ก็ตีข้างหน้าก็ได้ตีข้างหน้าปึ๊บ เอ้าอ๋อมันจะหลุดนะทุกคนถ้าตีข้างหน้ามันจะหลุดนะถ้าตีข้างหลังเขาจะตายนะเด้อ
ไม่เขาไม่ได้หลุดแต่แบ็คมันฟื้นคืนชีพไง
ไม่เกี่ยวไอ้แบ็คลอง กูบอกจะให้อุ้ม
ลองอะไรนะ
กูจะให้อุ้มไม่ใช่ค่ะจะให้อุ้มจะให้อุ้มเดี๋ยวให้การมาอุ้มไอ้การมาอุ้มมา การอุ้มมันอุ้มจะตีจากข้างหลังนะทุกคน แม้มันจะตายเลยตีจากข้างหลังแต่ตีจากข้างหน้ามันจะหลุดนะทุกคน
แล้วไหนหลุดอะพี่
เอาหมายถึงตอนที่ตีข้างหน้าไง
อ๋อ
เราไปอาวุธอันต่อไปกันเลยนะอาวุธอันต่อไปก็จะเป็น
ผมแกล้งพี่อ่ะ
Warhammer นะก็โหเป็นคอร์สอันนี้ดีเหมือนกันนะทุกคนแบบมันก็แบบใหญ่ดีอะ มาเรามาลองชูกันดูนะทุกคน
ฟันพี่ตอน reset มันเป็นเนื้อขาวขาว
ปุ๊บเห็นไหมทุกคนมัน damage แรงนะมันแบบมันแต่มันจะ
ลอง
cooldown นานนะเพราะมันเป็นคอร์สนะทุกคน ก็เราไปทรมานเหมือนเดิมนะตรงนี้ ปล่อยกด ทำไมกูโง่จังโอเคไหนๆก็โดนไฟคอแล้วทุกคนโอเคเราไปเปลี่ยนอาวุธกันเลยเนาะ
เผาทั้งเป็นเผาทั้งเป็น
ถ้าแบบอาวุธหลังๆเนี่ยมันจะตี3ทิศตายแล้วทุกคนแต่ก็ถ้าเขาหลุดระยะเราโหรีวิวมาไกลเหมือนกันดีกว่า นี่จะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่มันรูปทรงเหมือนแบบสปาร์ตันอะไรอย่างเงี้ยนะคนลืมเลยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลงจากที่สูงแบบไม่เจ็บนะทุกคนอันนี้ไม่ชัวร์นะตรงเนี้ยเจ็บนะทุกคนแต่ถ้าเราแบบลงมาเงี้ยใช่ไหมตรงเนี้ยไม่เจ็บแต่ตรงนั้นอาจเจ็บแล้วให้เรากดตรง E นะตรง กดตัว E เป็นการกระโดดกลิ้งลงมานะแต่ตรงนี้มันเจ็บนะทุกคน แต่ตรงนี้มันจะเจ็บนะเดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่ก่อน บันไดขึ้นยากยาก ตรงนี้มันจะไม่เจ็บนะทุกคนถ้าเราโดดลงมาปุ๊บกด E เห็นไหมทุกคนเราต้องดูระยะดีๆนะครับก็เดี๋ยว
นี่ไงเจ็บแล้วพี่ขี้โม้อ่ะนี่ไงเจ็บละ
<laughs> เรามาลองนะครับเดี๋ยวเรามาลองกับมันก็จะประมาณ3 ขีดตายนะครับ3 ขีดตาย3 ขีดตายนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวด่านต่อไปเลยก็กันเนาะรีวิวด่านต่อไป
เฮ้ย แม็กแม่งโคตรตึงแม่งโยนแล้วก็ฟัน
เราไปรีวิวด่านต่อไปเลยเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวด่านต่อไปเลยละกัน
โคตรตึงโยนแล้วก็ฟัน
เอามารีวิวด่านแรกนะด่านแรกไม่ใช่ด่านใหม่ด่านแรกโอเค เรามารีวิวด่านแรก
หาหลุม
โอเคเดี๋ยวอันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะทุกคนเป็นดาบอันนี้นะครับ เท่เลยนะเดี๋ยวผมหา skin เท่ๆใส่ก่อน
ถ้าคิวแบ็กชื่ออะไรอ่ะพี่ถ้าคิวแบ็กอ่ะ
ก็จะเป็น ถ้าคิวแบ็กชื่อมาตรงคลาส
ไอที่ลอยอ่ะ
ghost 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 อ่ะอันนี้ก็จะเป็นดาบนะครับเท่มากนะอันนี้แต่ก็ไม่เท่เข้าบางอันนะอ่ะ เดี๋ยวโอเคนะทุกคนเราจะให้ดูนะว่าดาบอันนี้แบบโคตรเท่แบบ เท่แบบโคตรๆอ่ะแบบฟึบหนีระยะโคตรไกลทุกคนดาบมันยาวทุกคน ระยะแบบระยะโคตรไกลอ่ะฟึบหนีไหมเฮ้ยกูแทงไปข้างหน้าโดนข้างหลัง อ่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะก็ถามว่าด่านนี้ทำอะไรได้หรอครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าด่านนี้ทำอะไรได้นะทุกคนโอเค
พาชุบน้ำนะครับพาชุบน้ำ
บนเสานั่นเลยนะครับผมจะมาสอนนะว่ามันทำอะไรได้ในด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่ทำง่ายสุดละไม่รู้นะผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเราตามขึ้นเราตามผมขึ้นมาเลยนะกันนะคุณ
พี่แบ็คมี secret ลับ
secret ลับมึงอยู่ไหนอะ
แบบ ไม่ secret ลับหรือเปล่า เขียนไว้นั่นหรอวะ
มาอ่ะ นั่นเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้ก็คือการบั๊กบินได้นะคนแต่มันไม่มีข้อดีทุกคนเพราะว่ามันมีแต่ข้อเสียเลยนะเพราะว่าเราจะกระบินได้ใช่ไหมคนถ้าเราบินจากที่สูงนะถ้าเราตกลงมาเราก็จะเจ็บนะครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันบินได้นะคนแต่มันจะเจ็บนะทุกคน มันจะเจ็บนะครับมันจะเจ็บมากเลยทุกคนถ้าเราบินตกมา มันจะเป็นบั๊กบินนะครับทุกคนถ้าเรากดดีๆนะทุกคนเราต้องกด E ดีๆนะมันจะบินได้เห็นไหมทุกคนมันจะบินได้ไหมทุกคน บอกแล้วว่ามันจะเป็นบั๊กที่บินได้นะทุกคนเห็นไหมมันจะบินได้บั๊กนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงอ่ะถ้าเราทำไม่ติดเราก็จะนอนกลิ้งลงไปข้างล่างนะทุกคน แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะผมทำไม่ติดเลยทุกคนเดี๋ยวเรา ทำยากแล้วทุกคนบั๊กนี้ต้องจังหวะดีๆหน่อยนี่ทุกคนเห็นไหมบั๊กนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเราไปข้างล่างกัน ไหนไปตรงไหน โอเคไหนบั๊กไหน secret ลับตรงไหนตรงนี้เหรอ secret ลับมันลงไปได้เหรอลงไปยังไงอะ ต้องหา เราต้องปาระเบิดหรือเปล่า ต้องปาระเบิดหรือเปล่า ไอ้กัดเรียบร้อยโดนระเบิดมันไม่ได้มันจะลงยังไงอะมันจะลงยังไงอะ มันจะลงยังไงอะ นี่ ผมจะลงได้นะทุกคน นี่ผมจะลงได้นะเมื่อกี้นี่ทุกคน แล้วก็ซิดปะ ท่าซิด นี่โอ้โหเด้งเด้งเด้งขึ้นแล้วผมหาวิธีลงอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราลงไปไม่ได้ทุกคนแต่มันลงไปได้นะครับมันต้องแบบลงไปดีๆนะทุกคน อันเดี๋ยวเรามารีวิวต่อแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณว่ามัน damage มันก็แรงนะทุกคนแต่มันดูยังไงไม่รู้อะ มันก็3 ครั้งตายเหมือนกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอันใหม่เลยละกันเนาะ โอเคมา อันต่อไปนะก็จะอัน
รีวิว RPG ดิพี่
อ๋อ อันนี้เป็นหอกลิง RPG อันนี้เป็นหอกนะครับนาจินาตะนะอันนี้จะเป็นดาบโคตรเท่มาอันนี้เป็นดาบที่เท่มากนะครับเดี๋ยวเราจะ
รีวิวไอดอป
ลองรีวิวกับคนที่มี RPG นะ ไม่อะทุกคนมันไม่ใช่นัดเดียวตายอย่าเชื่อผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยวเรามาลองนะมันจะ one shot มันจะไม่ใช่ one shot เลย
พี่ลองกับแบ็คดีแบ็คเลือดเต็ม
มันจะ อ่ะก็สาม
พี่ลองกับคนเลือดน้อยไม่ได้
ครั้งตายนะครับสามครั้งตายนะครับสามครั้งตายเดี๋ยวพี่เผาเองกับต้นไม้เลยครับ <laughs> เผาทั้งต้นไม้ อ่ะต่อไปก็จะเป็น
โอ้ผมจะทำบั๊กที่ผมจะได้อยู่แล้วอ่ะ
เอาเราโอเคให้เองไปทำก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวอันต่อไปแล้วกันเนาะก็จะเป็น Trident นะก็คือหอกนะครับ ก็คือหอก Trident ก็คือหอกนะครับ ก็เราจะมา น่าจะสามครั้งตายคล้ายๆอันนี้คล้ายๆมันจะเป็นการทิ่มไปข้างหน้าอย่างเดียวนะอันนี้ก็สามครั้งตายนะครับ ก็ เอามันไปโยนลงน้ำ
มีคำสั่ง warp คนเดียวได้ไหมอะพี่ผมอยาก warp เลยอะ
ได้
แต่ว่าผมไม่ได้
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวอันต่อไปเลยละกัน อันต่อไปก็น่าจะเป็น โออันนี้เท่มากทุกคนโคตรเท่อะโอดาชินะทุกคนดูดิดูดิเท่มากเดี๋ยวผมหา skin ใส่ก่อน skin แบบเท่ๆก็ toxic แบ็กมา อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เอา skin เอา enchant ไปสายฟ้านั่นอ่ะบอแดกดีกว่าโอเค ก็เป็นประมาณโอ้โหโคตรเท่ทุกคน ก็มันก็จะเท่มากนะทุกคนเห็นไหมมันโคตรเท่อะดูดิแบบ แต่อันนี้ใช้ดีนะทุกคนแบ็กบอกว่าใช้ดีมากอันนี้ ถ้าแบบใช้เป็นเฮ้ยทุกคนฟันแบบโคตรเท่อะทุกคนแบบแม่งโคตรเท่อะ โอเค อันต่อไปแล้วกันเรารีบรีวิวเลย
พี่มัน มีห้องลับอีกห้องหนึ่งอ่ะอยู่ในถ้ำอ่ะเดี๋ยวผมลองทำดูเลยอ่ะ
ก็ใช่ไง โอเคอ้าวผมลืมกดทุกคนจบแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาอันนี้กันแล้วกันเนาะผมลืมกด อ๋อลืมเปลี่ยนพูดผิดอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันรองสุดท้ายจาก Dragon Slayer นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยเนาะอันนี้ก็คล้ายๆนะ damage 50นะคนฟัน2ครั้งตายนะครับ ปุ๊บอ่ะฟัน3ครั้งเพราะว่ามัน damage 50เพราะว่ามัน damage 50แล้วศัตรูมัน generate เลือดทุกคนอะไรประมาณนี้นะคนก็เราสามารถเอาเขามาโยนทิ้งตรงนี้ได้นะ ตายป่ะปะไม่ตาย ไม่ตาย โอเคต่อไปสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นทีเด็ดแล้วนะคนคือ Dragon Slayer นะครับDragon Slayer เป็นดาบที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับถ้าใช้เป็นนะ ก็เป็นดาบที่ดีนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันเลยเนาะ มันฟัน2ครั้งตายนะครับ อันดาบนี้นะทุกคนฟัน2ครั้งปุ๊บครั้งหนึ่งครับครั้งที่2ครับตายเลย แต่คูยาวนานหน่อยนะอันนี้เห็นไหมทุกคน มันฟันดีมากนะทุกคนคือดาบนี้แม่งฟันโคตรดีอะนะเดี๋ยวผมขอชูมันขึ้นหน่อย คือแบบดาบนี้ฟันแบบโคตรดีอะแบบดาบนี้ฟันดีมากทุกคน มันกดยังไงนะกดตัวอะไรวะ หน้า1 v 1ยังไง <laughs> ไม่มันกดตัวอะไรนะแบ็คที่จริงไม่เพื่อนอะ กดตัวเลยนะกดตัวเลยนะ อ๋อนี่ไงกดโอเค โอเคมาเดี๋ยวเราจะมา1-1กับแบ็คอะมา
นี่ไงผมเข้าห้องลับได้แล้ว
ใช่หรอไหน
ห้องลับในถ้ำอ่ะพี่ลองดีพีมาดิ
ห้องลับ ไหนทำไหนโอเคเดี๋ยวผมจะลอง TP ผมไปหา ไอ้ทำ
มันจะเป็นห้องเขียวเนี่ย
อ๋อแล้วมันลงมายังไง
ปีนขึ้นมาบนไดดิแม่มันจะอยู่ใต้โต๊ะพี่จำในถ้ำได้ปะไอ้ใต้โต๊ะแหละคือเราต้องมุดเข้าไปใต้
อ๋อเข้าไปใต้โต๊ะอ๋อนี่คือห้องลับอีกที่นึงทุกคน เออว่ะห้องลับ
ใช่
อันนี้ดีนะนี่ห้องลับอันนี้คือห้องลับนะครับ
นี่ทำยากอันนี้ทำง่ายกว่านะ
อั นนี้ทำง่ายกว่านั้นแต่มันก็ไม่ค่อยยากนะทุกคนเออ
แต่ก็ยาก มันก็แค่ยิงไกลแล้วก็
ใช่
ตัวอี มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะบักนี้โอเคเดี๋ยวเรามา1-1กับแบ็คแล้วกันไป1-1กับแบ็คก่อน
หนึ่งกับแบ็คในห้อง ลับให้
เออ1-1กับแบ็ค
เดี๋ยวผมไปลองทำบั๊กนั้นต่อละ
โอเคมา แบ็ค มาแบ็คมา อันนี้เราจะมา1-1ดาบนี้นะทุกคนเป็นดาบที่แรงที่สุดนี้ครับ แล้วก็ชึบเห็นไหมทุกคนเป็นดาบที่แรงที่สุดในเกมนี้แล้วทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขา stun เราได้โอ้ยโอ้โห คือผมกะนะทุกคนเออในที่แคบ <laughs> จริงๆกูอ้าง <laughs> โอเคมาก็จะเป็นประมาณนี้นะหน้าตาของดาบฝั่งนี้ทั้งหมดนะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว ธนูนะ longbow ต้องปลดล็อก เกี่ยวข้าก่อนนะครับอันที่เกี่ยวข้าวอ่ะ เราต้องปลดล็อก
ไม่รีวิวไอ้เนี่ย
ที่เกี่ยวข้าวก่อน
รีวิว airdrop อะ
รีวิว airdrop ไม่ต้องรีวิวหรอกมันคือ
airdrop
RPG โอเคเดี๋ยวเราจะรีวิวธนูนะทุกคนตอนแรกนะเขาจะเริ่มเกมเขาจะให้เรามาก่อน1เม็ดนะทุกคน แล้วก็ยิงได้ เราทำไมยิงไม่ได้อะ ติด bug ก่อนเนี่ย ทำไมยิงไม่ได้อะ ทำไมยิงไม่ได้อะ reload เหรอไม่มันไม่ต้อง reload มันให้มา1ลูก อันนี้ก็จะมีแบบว่า reload ยังไงอะบุ๊ กด R แล้วนะเฮ้ยมัน reload ไม่ได้
เนี่ย airdrop ลงมาแล้วพี่ airdrop มาแล้ว
มันกดมันไม่ได้ มัน bug ไงเออ เดี๋ยวเรามารีวิวไอ้ธนูนี่นะเพราะถ้ามันอัดมันก็จะมี bug นะเออ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะยิงแบ็คให้ดูนะแบ็คนิ่งๆดีแบ็ค นิ่งๆนิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ มันยิงไม่ออกอ่ะทำไมมันยิงไม่ได้อ่ะ เฮ้ย bug เหรอ มันยิงไม่ได้แล้วใครเข้ามาอีกเนี่ย มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้ อ่ะน่าจะเป็น bug ที่แบบ โอ้โหน่าจะเป็น bug ทุกคนเออ bug แบบโคตรๆอ่ะแล้วก็มีอีก bug นึงนะครับถ้าเราแบบดวงนี้ทุกคนเราจะไปเกิดตรงนี้นะทุกคนถ้าเราติด bug นะ เรามาลองอันนี้ดีกว่า crossbow นะทุกคนอ่ะ อ๋อเพื่อนแบ็คนะทุกคน โอเค where are you โอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงแบ็คนะทุกคน อ่ะอันนี้ยิงได้ทุกคน crossbow น่าจะเป็น bug เซิร์ฟหรือเปล่า เห็นไหมทุกคนยิงโดนหัวคือแบบเจ็บหนักมากเลยทุกคน ยิงโดนหัวคือแบบโคตรเจ็บอะทุกคนเออมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนชึบเห็นไหมทุกคนยิงแล้วตายเลยนะไม่มีดาวนะอันนี้ยิงแล้วตายเลยไม่มีดาวผมจะลองใหม่นะครับ อันนี้ยิงแล้วแบบตายเลยนะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้แบบยิงแล้วตายเลยทุกคนจะไม่มีดาวนะผมจะยิงตัวนะทุกคน สองนัดตายนะน่าจะสองนัดตายนะอ้าวตายเลยเห็นไหมทุกคนมันไม่มีดาวแล้วคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนของหน้าตา ที่ผมมารีวิวนะก็จะมีแค่ของหนักนะครับ ส่วนของที่มันเบาๆที่มันตีเราแรงก็รอก่อนนะครับ ก็รอ EP หน้าเนาะก็ ธนูก็จะให้หมัดเรามาด้วยนะทุกคน เราก็สามารถทำบัตรตรงนี้ได้ฟุ๊บกระโดดสูงแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ น่าจะนี่แค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามา เราลอง combo เรามี combo ทุกคนอ่ะเราแบบยิงเขาเป็นหนึ่งนัดนะทุกคน แล้วเราก็หมัดไปต่อย ทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ก็เราให้เขาต่อยให้เขา ให้เขาไอ้นี่มานะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ ให้เขาตีมานะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ตีมา คืออะไรวะระวัง อ่ะผมจะลองให้แบ็คตีมานะผมจะเป็นคนบล็อกนะตีมา เราต้องบล็อกให้ทันนะทุกคนเราต้องบล็อกมาตีมานะอ่ะหนึ่ง สองสาม วัดเดี๋ยว เราใช้ combo มาหนึ่งสองสาม กูบอกว่าหนึ่งสองยังไม่เริ่ม หนึ่งสองสาม ขึ้นมึงไปยืนอะไรไกลๆถามจริง จะฆ่าเราไหม โอเคเดี๋ยวมาลองแบบ combo นะทุกคนเราใช้ combo นี้ได้นะเดี๋ยว โอเคเราใช้ combo นะอ่ะมายืนใกล้ๆแล้วเดี๋ยวหนึ่งสามถือไว้ยืนใกล้ๆอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะทุกคนแล้วเราก็ยิงธนูเขาไปหนึ่งทีนะครับแล้วเราก็แล้วไม่คือเราควรเตะเขาก่อนนะอ่ะ คือเราควรเตะเขาอ่ะลองไอ้นี่ใหม่ดิลองตีมาใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม ไม่ทันว่ะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม ไม่ทันว่ะเอาใหม่ หนึ่งสองสาม อ่ะแล้วเราก็เตะเขานะครับแล้วเราก็ยิงเขาได้เลยนะทุกคนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถยิงเขาได้นะถ้าเป็นแบบตอนเขา stun นะทุกคนแล้วก็ยิงเขาแล้วก็เตะเขาล้มแล้วเราก็เอาหมัดไปต่อย
พี่ ผมจะได้แล้วผมจะเข้าห้องลับได้แล้ว
ใช่เหรอ ได้ปะเนี่ยเอาดี
ติดแขนติดแขน
ถือแขน
อันนี้หนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูนะห้องลับเดี๋ยวเราไปดูห้องลับตรงนั้นเลย
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ไหนนั่นไงมันกำลังทำบั๊กอยู่นะ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งผมเข้าได้แล้ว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 ผมเข้าได้
นี่ ใช่เหรอใช่เหรอเดี๋ยวลองเดินไปดิเนี่ยไหนลองเดินไปดิอ่ะโอเคโอเค เอ้ยเนี่ยทุกคนนี่คือห้องลับนะทุกคนก็มีน้องกัดนะเป็นคนช่วยเขาให้เราเข้ามานะ
ผมเข้าได้แล้ว
ก็ไม่มีหายเลยทุกคน
โคตรนาน
เข้ามาทำไมอ่ะไม่มีอะไรเลยเข้ามาทำไมเนี่ย
โคตรเสียอะ มันเป็น secret ไง ถ้า ผมรู้ที่เข้าแล้วคำนึงอ่ะจริงก็คือให้ใช้กระโดดไปแล้ว
อือฮึแล้วกระโดด
ตอนที่มันตบมือขึ้นอ่ะให้เรากดตัว X มันจะค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆพี่จะใช้เหรอพี่จะใช้เหรอ
อ๋อ ก็จะเป็นประมาณ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับ ห้องลับตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ห้องลับของอะไรนะก็ไม่มีแล้วนะสำหรับคลิปนี้ โอ้ตายไปไหนกัน อ่ะก็
ระเบิดขนาด
สำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเผื่อมีคนสงสัยนะคะว่าเอาธนูยังไง
ไหน
เรามาปลดล็อกที่มันเขียนว่าอันนี้นะทุกคนที่เกี่ยวข้าวนะทุกคนเรามาปลดล็อกอันตรงนี้นะทุกคนเรามาปลดล็อกอันตรงนี้นะไม่ทุกคนเรามาปลดล็อกอันนี้นะทุกคนมันจะตีเร็วมากนะเราต้องมาปลดล็อกอันนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราต้องมาปลดล็อกอันนี้นะทุกคน
มีหลายจุดนะที่มันทำบั๊กลอยฟ้าได้อะอันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันเป็นจุดมุมเหลี่ยมๆอ่ะ
มันมีหลายจุดใช่มันจะต้องเป็นจุดที่แบบว่าเหลี่ยมๆนะเราถึงจะเข้าได้นะคะแต่ตรงนี้มันจะทำยากหน่อยแต่มันลอยอะมันเท่ทุกคนตรงนี้มันจะเท่กว่านะทุกคน
เหลี่ยมๆไม่เหมือนทำได้ ต้นไม้ไงเหมือนต้นไม้อ่ะไอ้แท่งเหลี่ยมๆนั่นแหละทำได้
ตรงนี้มันจะเท่กว่านะเพราะว่ามันแบบ
แต่ตรงบันไดไงพี่ตรงบันไดอ่ะตรงบันไดได้
เราต้องเล็งดีๆนะเราต้องเล็งดีๆนะเราต้องเล็งดีๆมันถึงจะขึ้นได้นะแบบถึงจะลอยฟ้าได้นะ
ตรงบันไดไอ้สีเหลืองอันนี้ก็ได้นะ
ตรงบันไดไหน บันไดสีเหลืองไหน
บันไดน่ะ
เออมันก็ใช่ใช่ได้เหมือนกันนะเพราะมันเป็นเหลี่ยม มันก็จะลอยได้เหมือนกันนะทุกคน
ส่วนแต่อันนี้น่าจะง่ายสุด
โอเคตรงนี้ก็สามารถทรมานคนได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมขอลองเนี่ยเห็นไหมทุกคน <laughs> ทรมานคนได้เหมือนกันนะตรงนี้ มึงรู้ได้ไงว่ากัด <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับยาวมากๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะเอาไว้เจอกันใหม่นะครับก็ผมก็มารีวิวอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Dragon Slayer โคตรเท่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย